สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบหอพัก ระบบอพาร์ตเมนต์นะครับ รายวันรายเดือนอ่ามาดูการทำงานนะครับ มาดูการทำงาน ระบบนะครับพัฒนาจากภาษา PHP เขียนในรูปแบบของ PDO ฐานข้อมูลครับใช้ MySQL รองรับการทำงานบน PHP เวอร์ชันเจ็ด และก็ PHP เวอร์ชันแปด โค้ดเอาไปต่อยอดได้นะครับอ่ะเมื่อเราผ่านการ Login นะครับ มาที่หน้าแรกก็จะเจอหน้าแดชบอร์ดก่อนอ่ะโชว์รายได้นะครับ รายวันรายเดือนรายปี แล้วก็โชว์จำนวนลูกค้าครับว่ามีรายเดือนกี่คนนะครับ มีรายวันกี่คน แล้วก็ด้านบนก็จะโชว์เป็นตัวเลขต่างๆนะครับ ผมที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรายได้จากค่าเช่า รายเดือนรายวันค่าเสียหายต่างๆจำนวนผู้เช่าในปัจจุบันแล้วก็จำนวนห้องพักว่ามีทั้งหมดกี่ห้องนะครับ มาดูในส่วนของเจ้าของหอพักนะครับ ระบบนี้จะใช้ได้เฉพาะเจ้าของหอพักเท่านั้นนะครับเจ้าของหอพักครับก็สามารถจัดการผู้ดูแลระบบหรือว่าเจ้าของหอพักด้วยเจ้าของหอพักได้นะครับผมอ่ะก็เพิ่มข้อมูล แก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็แก้ไขรหัสผ่าน แล้วก็ลบข้อมูลตามปกติ แล้วก็จัดการค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลางอ่ะก็สามารถคลิกแก้ไขได้ครับว่าค่าน้ำกี่บาทต่อหน่วย ค่าไฟกี่บาทต่อหน่วย ค่าส่วนกลางกี่บาทต่อหน่วยอ่ะค่าจอดรถยนต์นะครับกี่บาทต่อคืนอ่ะค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์กี่บาทต่อคืนนะครับ แล้วก็สามารถจัดการประเภทห้องพักได้ อ่านะครับประเภทห้องพักตอนนี้ที่ ผมเพิ่มข้อมูลให้เบื้องต้นนะมีห้องพักรายวันรายเดือนที่เป็นแอร์เป็นพัดลมอ่าเราก็เราก็เพิ่มลบแก้ไขเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จัดการข้อมูลห้องพักอ่านี่ครับเพิ่มลบแก้ไขได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นนะเราอยากเพิ่มห้องเราก็เลือกประเภทห้อง ว่าเป็นห้องพักรายวันรายเดือน หรือว่า ห้องแอร์ห้องพัดลมนะครับ แล้วก็ใส่เลขห้องเข้าไป ค่าเช่าต่อวันต่อเดือนนะครับ แล้วก็มัดจำเท่าไหร่ล่วงหน้าเท่าไหร่ อ่านะครับประมาณนี้นะ แล้วก็จัดการข้อมูลหอพัก อ่านี่ครับจัดการข้อมูลหอพัก ซึ่งข้อมูลตรงนี้ครับก็จะไปโชว์ที่บิลหน้าบิลนะเวลาที่เราออกบิลให้ผู้เช่านะครับผมอ่าเราก็จะทำให้ดูด้วย แล้วก็ครับ มาดูที่หน้าแดชบอร์ดก่อนอ่ะอย่างเช่นเวลาที่มีคนมาเช่ารายเดือนนะครับ มาเช่ารายเดือนนะเราก็คลิกที่เมนูจัดการลูกค้ารายเดือนนะจัดการลูกค้ารายเดือน เราก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปครับอ่านี่ครับอย่างเช่น ให้เขาเลือกห้องว่างก่อน อย่างเช่นผมเลือกเป็นห้องสองศูนย์อ่าสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใส่เลขบัตรประชาชนเข้าไป ใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปนะครับ ขอใส่แบบ demo แล้วกันนะ ใส่เบอร์โทรเข้าไป อ่ะแล้วก็ชื่อของผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะ แล้วก็วันเดือนปีที่เข้าพักอ่ะอย่างเช่นวันที่หนึ่งกันยา อ่ะ แล้วก็ถ้ามีรถยนต์ครับแล้วก็ระบุทะเบียนไปด้วยนะ อันนี้สมมติว่าสมมติว่าเป็นทะเบียน ก็คลิกเพิ่มข้อมูลปั๊บนะครับนี่ครับเพิ่มข้อมูลเรียบร้อย ก็จะวิ่งมาที่หน้าให้พิมพ์ใบเก็บค่ามัดจำค่าล่วงหน้าอ่ะนี่ครับใบเก็บค่ามัดจำค่าล่วงหน้า อ่าแล้วก็เวลาที่คืนห้องนะครับก็จะคืนให้ทั้งหมดหรือว่าอาจจะมีการหักค่าใช้จ่ายในอนาคตค่าเสียหายนะครับผมอ่ะพอมีการเพิ่มผู้เช่าแล้วในห้อง สองสองศูนย์หนึ่ง เวลาที่เราออกบิลครับ สังเกตนะออกบิลรายเดือนครับอ่าห้องไหนที่มีผู้เช่าอยู่นะมันจะเป็นสีเขียวอ่าห้องไหนที่ยังไม่มีคนเช่าก็จะเป็นสีเทาแบบนี้อย่างเช่นห้องเมื่อกี้ครับเราคลิกเข้าไปปั๊บนะก็จะเจอบิล อ่าก่อนหน้านี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยมาเช่าก่อนหน้านี้นะอ่าแล้วก็คนนี้มาต่อก็จะเจอบิลทั้งหมดเลย อ่ะแล้วก็คลิกอย่างเช่นครับตอนนี้เรามีรอบบิลเดือนเมษาแล้วนะ เราไม่สามารถเพิ่ม ข้อมูลเดือนซ้ำได้นะรอบเดือนซ้ำได้นะครับอย่างเช่นอ่ะเพิ่มของเดือนพฤษภาครับ ใส่ค่าน้ำค่าไฟเข้าไป อ่ะมีค่าจอดรถยนต์ด้วยครับสามร้อยบาทต่อเดือนค่าส่วนกลางห้าร้อยก็รวมเป็น สี่พัน กว่าบาทนะครับก็คลิกบันทึกข้อมูล อ่ะพอบันทึกข้อมูลเสร็จปั๊บนะครับก็จะวิ่งมาหน้าให้พิมพ์บิลแจ้งค่าเช่า นะบิลแจ้งค่าเช่านะครับผมแล้วก็พิมพ์แล้วก็ไปให้ผู้เช่าต่างๆนะครับมีรายละเอียดบอกหมดเลยว่า เลขครั้งนี้ครั้งก่อนเท่าไหร่ใช้ไปกี่หน่วยหน่วยละกี่บาทรวมเป็นเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยบอกมาเลยครับค่าห้องค่าส่วนกลางค่าจอดรถอ่า พอพิมพ์ไปให้ ผู้เช่าเสร็จปั๊บนะมันก็จะมาอยู่ที่รายการนี้ครับรายการรอชำระเงินพอเราคลิกเข้าไปปั๊บนะ อย่างเช่นครับเขามาจ่ายเราก็เลือกครับว่าเขาจ่ายด้วยเงินสดหรือว่าเงินโอนนะแล้วก็คลิกบันทึกข้อมูล อ่ะนี่ครับชำระเงินสำเร็จปั๊บก็จะไปหน้าพิมพ์พิมพ์ใบเสร็จนะครับพิมพ์ใบเสร็จรับเงินค่าเช่า อ่านี่ครับพอพิมพ์ใบเสร็จเสร็จปั๊บนะครับก็จะเอาตัวเลขมาเข้าระบบอ่าจะเอาตัวเลขมาเข้าระบบแสดงเป็นกราฟแบบนี้นะครับอ่านี่ครับรายการรอชำระเงินแล้วก็คลิกจ่ายให้หมดเลย อ่านี่ครับนี่คือส่วนของผู้เช่ารายเดือนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาทำรายเดือนให้จบก่อนนะต่อไปครับสมมุติว่าเขาอยากย้ายออกเออเขาอยากจะย้ายออกนะครับลูกค้ารายเดือนนะเราก็วิ่งมาที่เมนูจัดการลูกค้ารายเดือนนะอย่างเช่น อ่ะคนนี้ครับเพิ่งมาสมมติว่าเขาถึงเวลาที่เขาจะแจ้งย้ายออกนะครับเราก็คลิกแก้ไขในส่วนของเอ่อหน้ารายการผู้เช่ารายเดือนนะคลิกแก้ไขปั๊บ ด้านล่างครับมันมีให้ให้เลือกวันที่ต้องแจ้งย้ายออก สมมติแจ้งย้ายออกวันที่สามสิบกันยานะปั๊บ อ่ะพอแจ้งย้ายออกปั๊บนะครับนี่ครับมันจะขึ้นตรงนี้ว่าแจ้งย้ายออกอ่าแจ้งย้ายออกล่วงหน้าวันที่เท่าไหร่ อ่ะแล้วก็สมมุติว่าถึงวันที่เขาต้องแจ้งย้ายออกแล้วนะครับสมมุตินะ เราก็มาดูครับรายการรอ ย้ายออกรายเดือนเห็นไหมครับมันถึงจะมาแสดงนะแล้วก็ค่าเช่าต้องเป็นศูนย์บาทนะครับต้องเป็นศูนย์บาทนะไม่ใช่ว่า เอ่อ มีค่าเช่ามีค้างค่าเช่าอยู่มันจะไม่สามารถคลิกย้ายออกได้นะครับผมอ่ะอย่างเช่นห้องนี้ต้องการย้ายออกครับเราก็คลิกย้ายออกอ่ะนี่ครับเขาแจ้งวันย้ายออกแล้วนะคลิกปั๊บอ่ะก็เจอหน้าฟอร์มคืนห้องครับอ่ะมีบอกรายละเอียดว่าใครเป็นคนเช่านะครับ แล้วก็อย่างเช่นมีค่าเสียหายนะอย่างเช่นครับ อ่ะประตูพังอ่ะ เขาเคยจ่ายมัดจำไว้แล้ว สามพันห้าร้อย ล่วงหน้า สามพันห้าร้อย ก็รวมเป็น เจ็ดพัน ใช่ไหมครับอย่างเช่นเราหักเขาไป ห้าพัน อ่ะหักเข้าไป ห้าพัน สมมุตินะครับ เราคลิกบันทึกการคืนห้องพัก อ่ะคืนห้องสำเร็จปั๊บนะครับ ก็วิ่งมาที่หน้า ใบเสร็จนะครับ คืนมัดจำอ่าคืนมัดจำนะครับ นี่ครับ ค่ามัดจำค่าล่วงหน้าเขารวมเป็น เจ็ดพัน นะ แล้วเราหักไป ห้าพัน นะ ก็จะเหลือคืนให้กับผู้เช่าแค่ สองพัน แล้วผู้จ่ายเงินก็คือเจ้าของหอพัก ผู้รับเงินก็คือผู้เช่า อ่า นี่ครับ แล้วก็จะไปอยู่ในเมนูย้ายออกแล้ว อ่า นี่ครับ ย้ายออกแล้ว นะครับ แล้วก็เรายังสามารถดูประวัติย้อนหลังได้ครับ มาที่เมนูจัดการรายลูกค้ารายเดือนครับ อย่างเช่นอยากดูคนนี้ว่าก่อนหน้านี้ครับเขาเคยจ่ายบิลอะไรไปบ้างครับ เราก็คลิกดูประวัติบิลตรงชื่อเขาปั๊บเห็นไหมครับ อ่ะเขาก็เคยจ่ายค่าห้องเดือนหนึ่ง อ่าเราก็คลิกดูประวัติได้นะครับผม อ่ะ ต่อไปครับ อ่ะผมขอย้ายออกอีกคนนึงนะ มาจัดการลูกค้ารายเดือน อย่างเช่นคนนี้ครับ อ่ะต้องการย้ายออกนะ อ่ะย้ายออกวันที่ สามสิบ กันยาเช่นเดียวกัน คลิกบันทึกปั๊บนะครับ ข้อมูลก็จะไปอยู่ที่รอย้ายออก อ่าเห็นไหมครับ มาแสดงละรอย้ายออก ย้ายออกปั๊บนะครับ อย่างเช่นนะ ค่ามัดจำ ห้าพัน ค่าล่วงหน้า ห้าพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อย่างเช่นเขา เอ่อ ทำของเสียหายนะ สมมุตินะครับ เราปรับเขา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ เขาเคยจ่ายล่วงหน้ามาแล้ว นะ ห้าพัน บาท อ่าโทษทีครับ หนึ่งหมื่น บาท แต่เราปรับเขา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ คลิกคืนห้องปั๊บ อ่าบันทึกคืนห้องสำเร็จปั๊บ เห็นไหมครับ ค่าเสียหาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ามัดจำที่ได้คืนจะต้องเป็นศูนย์บาท แล้วก็ ที่ต้องจ่ายเพิ่ม เออ ที่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ สรุปว่าผู้เช่าต้องจ่ายคืนเจ้าของ ต้องจ่ายให้เจ้าของหอพักเพิ่มอีก ห้าพัน บาท นะ ผู้จ่ายเงินนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นผู้เช่า ผู้รับเงินก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าของหอพัก แล้วก็รายละเอียดครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ครับว่า เอ่อ ค่าเสียหายครับ เคยโดนเก็บไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เคยโดนเก็บไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะมีการเอาไปหักกับค่ามัดจำค่าล่วงหน้าด้วยนะครับผม อ่ะ นี่ก็คือส่วนของการเข้าพัก รายเดือนนะ รายเดือนนะครับผมนะ นี่ครับ ก็คลิกเข้าไปเพิ่มบิลได้ สมมุติว่าเพิ่มบิลซ้ำนะ สมมุตินะ เพิ่มบิลซ้ำให้ดู จะไม่สามารถเพิ่มได้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแจ้งเตือนว่าออกบิลซ้ำนะครับ อ่า ไม่สามารถเพิ่มได้ ลำดับต่อไปครับ เป็นลูกค้ารายวัน อ่า เป็นลูกค้ารายวันนะครับ ลูกค้ารายวันครับ ตรงส่วนนี้จะไม่สามารถจองได้นะครับ ก็คือเข้ามาพักก็คือเช็คอินเลยนะครับ ส่วนของการจองล่วงหน้า ตรงส่วนนี้ครับ คุณต้องจ้างผมพัฒนาเพิ่มต่อนะ หรือว่าคุณจะไปทำเองก็ได้นะ นะครับ หมายเหตุไว้นะครับ ห้องพักรายวันไม่มีจองล่วงหน้านะครับผม อ่ะ อย่างเช่นครับ ห้องนี้ครับ มา พักเราก็ใส่เลขบัตรประชาชนเขาเข้าไป อ่ะนี่ครับใส่เข้าไป ขอใส่ชื่อแบบ demo นะครับผมอาจจะไม่ใช่ชื่อจริงๆนะ เข้าพักอ่าวันนี้ครับ เราก็ออกพรุ่งนี้ครับ รวมเป็นหนึ่งวันนะอ่าค่าห้องคืนละ หนึ่งพัน บาทอ่าแล้วก็มีมัดจำค่ากุญแจอะไรก็ตามนะ รวมแล้วครับอาจจะรวมแล้วต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราก็คลิกเพิ่มข้อมูลปั๊บเนี่ยครับเพิ่มเรียบร้อย ก็จะมาหน้าใบเสร็จรับเงินค่าเช่ารายวันอ่ะมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีค่าห้องแล้วก็เอ่อมัดจำอาจจะเป็นมัดจำกุญแจคีย์การ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะสมมุติว่าเอ่อออกบิลค่าเช่าเสร็จแล้วอ่าออกบิลลูกค้ารายวันเสร็จแล้วครับ ก็จะมาโชว์ที่หน้า dashboard นะรายได้ก็จะมาโชว์ที่หน้า dashboard เลยอ่านี่ครับรายได้ก็จะมาโชว์ที่หน้า dashboard เลย แล้วก็สมมุติว่าเขาอาจจะเช็คเอาท์แล้วนะ เราก็เข้ามาที่เมนูเข้าพักรายวันครับนี่ครับอ่ะเราก็คลิกแดงๆเลยเนี่ยเช็คเอาท์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ห้องไหนมีคนพักก็คือเป็นสีเขียว ห้องไหนไม่มีคนพักก็เป็นสีเทาอ่ะเราอยากเช็คเอาท์ครับอ่าสมมติว่า ห้องนี้ครับเขาเช็คเอาท์แบบไม่มีค่าเสียหายนะ เราก็บันทึกได้เลยอ่ะไม่โดนปรับอะไร บันทึกเช็คเอาท์เสร็จสำเร็จปั๊บนะครับ ก็จำเป็นใบเสร็จค่าเช่ารายวันคืนค่ามัดจำนะ ก็คือผู้จ่ายเงินก็ต้องก็ต้องเป็นเจ้าของหอพักอ่ะผู้รับเงินก็ต้องเป็นผู้เช่าอ่านี่ครับที่มาพักรายวันนะ ก็คือได้รับค่ามัดจำคืน ต่อครับอ่ะอย่างเช่นเคสที่ว่าอ่ะมาพักนะมาพักแล้วทำของเสียหายนะ ก็จะเหมือนกับรายเดือนเลยครับ ก็จะเหมือนกับรายเดือนเลยนะคลิปนี้ขอพูดไวๆนิดนึงนะครับ ผมจะได้ประหยัดเวลา แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำลิงก์ demo นะครับ ที่คุณต้องการอยากจะเข้าไปเล่นดูนะอ่ะนี่ครับอ่ะเพิ่มผู้เช่าสำเร็จอ่ะเหมือนเดิมนะ แล้วก็สมมติว่าถึงวันเช็คเอาท์แล้วอ่านะเพราะทำของเสียหายนะ อย่างเช่นอ่ามัดจำห้าร้อยใช่ไหมทำของเสียหาย เราคิดเขาไป หนึ่งพัน บาท บันทึกปั๊บนะครับผมนี่ครับก็จะมาหน้านี้คล้ายๆกับรายเดือนเลยก็คือเอ่อผู้เช่านะหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มให้กับเจ้าของหอพักอีกห้าร้อยบาทนะคล้ายๆกันเลยนะ แล้วก็ข้อมูลก็จะมาแสดงตรงนี้เรียบร้อยแล้วอ่านี่ครับค่าเสียหายต่างๆนะครับ รวมหักค่ามัดจำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเค นี่ก็คือการทำงานของตัวระบบหอพักอ่านะครับรายวันรายเดือนนะเอาไปใช้กับหอพักในมหาลัยก็ได้ เอาไปใช้กับอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะครับ ก็ไว้เก็บข้อมูลนะ เอาไว้เก็บข้อมูลจะได้ดูสถิติได้นะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากการจดกระดาษนะมาใช้บนคอมพิวเตอร์อ่ะแล้วก็ลิงก์ที่จะให้ demo ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้อ่านี่ครับ อยู่ที่ devbanban dot com slash เครื่องหมายคำถาม p เท่ากับ ห้าสองหกศูนย์ นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ มีรายละเอียดบอกครับว่าระบบทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะมีตารางเก็บข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็มี demo อยู่ตรงนี้ครับอ่านี่ครับมี demo อยู่ตรงนี้อ่ามี demo อยู่ตรงนี้ username password ก็อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยคลิกขึ้นมาปั๊บนะใส่เลยนี่ครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือที่ออนไลน์จริงๆแล้วอยู่ในตอนนี้นะ เป็น เป็นตัว demo ซึ่งตัว demo นะอาจจะมีการเอ่อ ปิดบาง Input ไว้นะครับ เพื่อป้องกันเอ่อมากรอกเล่นกันเนาะ มาแบบมีคนมาก่อกวนนะครับ ผมก็จะ ปิดไว้นะครับ แต่ก็สามารถบันทึกได้ตามปกตินะ นี่ครับ อย่างเช่นอยากจะเพิ่มลูกค้ารายเดือน ก็เพิ่มได้ปกตินะ อย่างเช่นนะครับ นี่ครับ ก็เพิ่มได้ตามปกตินะ เพิ่มได้ตามปกตินะครับ ผมลูกค้าห้อง สี่ศูนย์ศูนย์สาม ออกบิลรายเดือน สี่ศูนย์ศูนย์สาม อ่ะ นี่ครับ ก็ออกบิลได้ตามปกตินะ อ่ะ นะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับของตัวลิงก์ demo แล้วก็รายละเอียดของโปรแกรมนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สนใจก็ inbox มาที่แฟนเพจนะครับ มีทั้ง ให้ inbox ที่แฟนเพจโทรมาถามนะครับ อีเมลก็ได้หรือว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับ ลองเข้ามาสอบถามนี่คือราคาปัจจุบันนะ แล้วก็ใครที่เป็นลูกค้าเก่าก็ผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะสนใจก็ inbox เข้ามาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ